เมื่อคืนนี้นะฮะหลังจากที่ยุติการชุมนุมครับเวลา4ี่ทุ่ม40นาทีนะครับทางแกนนำเองนะฮะหลังจากที่เดินทางนะไปรายงานตัวไปแสดงตัวตามกฎหมายเขาบอกแบบนี้ที่สอนอ<ะ>สำร,ญราญาราณนะครับสุดท้ายก็กลับมา หลักนะฮะกันที่บริเวณเสาชิงช้าแล้วก็มีการอ่านถแถลงการนะครับของคณะประชาชนปลดแอกฟรีพีเพิลนะฮะที่ถแถลงการปิดการชุมนุมระบุข,ข้อความบางส่วนนะครับบอกว่าการที่เราทุกคนมาอยู่ตรงนี้เราต่างต้องเสียสละอะไรมากมายมันเทียบไม่ได้กับสิ่งที่ประชาชนคนไทยต้องเสียหากยังยอมอยู่ภายใต้ อยุติธรรมต่อไปที่ผ่านมาเราเสียมามากพอแล้วและเราจะไม่ยอมเสียมันอีกต่อไปประเทศเราดีกว่านี้ได้ไม่ใช่เพียงเพื่อพวกเราที่อยู่ตรงนี้แต่เพื่อพี่น้องชาวไทยผู้เป็นเจ้าของประเทศทุกคนและหากจะมีใครถูกนิยามว่ารักชาติคนเหล่านั้นควรเป็นเราเราที่ออกมาต่อสู้เพื่ออนาคตของประเทศชาติอย่างแท้จริงหากมีผู้ าหากผู้มีหน้าที่บริหารประเทศทั้งหลายฟังอยู่จงอย่าขัดขวางความเจริญของประเทศอีกต่อไปและรับฟังข้อเรียกร้องทั้ง3ประการของเราที่ว่า 1. รัฐบาลต้องหยุดคุกคามประชาชนที่ออกมาใช้สิทธิและเสรีภาพตามหลักประชาธิปไตย สรัฐบาลต้องร่างรัฐธรรมนูญใหม่ที่มาจากเจตจำนงของประชาชนเพื่อประโยชน์แก่สาธารณชนอย่างแท้จริงข้อที่3นะครับรัฐบาลต้องยุบสภาเพื่อให้ประชาชนสามารถแสดงเจตจำนงในการเลือกผู้แทนของตนได้อีกครั้งอันนี้เป็น3ข้อเรียกร้อง โดยตั้งอยู่บน2หลักการนะฮะหรือว่า2จุดยืนที่ว่าจะต้องไม่มีการรัฐประหารและก็การจัดตั้งรัฐบาลแห่งชาติภายใต้1ความฝันฝันที่ว่าก็คือการมีระบอบประชาธิปไตยที่มีพระมหากษัตริย์อยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญอย่างแท้จริง สิ่งที่เราเรียกร้องนั้นสามารถเกิดขึ้นได้จริงตามกระบวนการที่ระบุไว้ในรัฐธรรมนูญถึงแม้ข้อเรียกร้องจะขัดต่อผลประโยชน์ต่อกลุ่มคนผู้มีอำนาจแต่หาใช่เป็นข้อเรียกร้องที่ขัดต่อรัฐธรรมนูญเราไม่อาจรู้ว่าเราต้องสู้อีกนานแค่ไหนกว่าสิ่งที่ร้องขอจะเกิดขึ้นรู้เพียงแต่ว่าวันนี้เรามาไกลาจากจุดเริ่มต้นไกลเกินกว่าที่เราจะหยุด ดังนั้นขอให้พี่น้องประชาชนทั้งหลายจงยืนหยัดต่อสู้ไปด้วยกันพื้นที่ที่เรายืนอยู่ตรงนี้มิใช่เป็นพื้นที่ของผู้กล้าหาญเพียงเท่านั้นแต่เป็นพื้นที่ของเราทุกคนที่ศรัทธาในความยุติธรรมแม้เราอาจจะอยู่กับความอติธริรม,มานานแต่นั่นไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องทนอีกต่อไปแม้มันจะดูเหลือเชื่อก็ขอให้จงฝันใน อันเหลือเชื่อเพราะนี่คือปณิธานที่หารมุง่งหมายพดุงยุติธรรมอันสดใสและในวันที่ฟ้าสีทองผ่องอับไยประชาชนจะเป็นใหญ่ในแผ่นดินจบแถลงการเยาวชนปลดแอกครับ16สิงหาคม2563เมื่อคืนนี้นะฮะค่ะคราวนี้มาดูบรรยากาศในช่วงท้ายๆของการชุมนุมคุณเท็จคุณผู้ชมก็มี31แกนนำมานะคะที่มีรายชื่อปรากฏออกมาทางสื่อโซเชียลเกี่ยวกับเรื่องหมายจับข้อหา116 สามสิบเอ็ดคนนี้นะคะพอประกาศยุติการชุมนุมในเวลาประมาณ4ี่ทุ่มสี่สิบถึงสี่สิบห้านาทีเนี่ยเขาก็นํามวลชนไปเลยค่ะเดินทางไปที่สอนอสำราญราชนะคะโดยบอกว่าเป็นการไปแสดงตัวกับเจ้าหน้าที่ไม่ใช่การมอบตัวนะคะอ่าเดี๋ยวไปไล่เรียงกันเลยนะคะบรรยากาศโดยเมื่อวานนี้นะคะกลุ่มแกนนําคณะประชาชนปลดแอก31คนไปขึ้นเวทีปราศัยผลัดกันขึ้นไปบนเวทีเรียกร้องว่าให้ตํารวจเนี่ยชีย้แจงรายละเอียดว่าใครว่าใครเนี่ยถูกหมายเรียกหรือว่าถูกหมายจับกัน าจากนั้นช่วงท้ายของการชุมนุมก่อนที่จะปิดเวทีนะคะแกนนํากลุ่มผู้ชุมนุมได้อ่านถแถลงการย้ําจุดยืนการต่อสู้เรียกร้อง3ข้อไปยังรัฐบาลนะคะโดยเฉพาะข้อเรียกร้องแก้รัฐธรรมนูญที่ต้องการให้ตัดมาตรา269ร้ถึงสองในส่วนของสอวอ,ออกไปขีดเส้นตายไว้ด้วยว่า250สอสวอเนี่ยจะต้องออกไปจากสภาภายในเดือนกันยายนนี้หากไม่ได้รับการตอบสนองก็จะออกมาชุมนุมเคลื่อนไหวกันอีกครั้งค่ะ แต่ว่าจะเคลื่อนไหวย,ยังไงเนี่ยเขาบอกว่าขออุบไปก่อนด้วยนะใช่เออ <c oughs> หลังจากการปราศัยบนเวทีจบสิ้นแล้วนะคะมวลชนเนี่ยก็ทยอยกลับบ้านกันแต่ว่าแกนนํา31คนอย่างที่บอกเดินเท้าจากอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยมาแสดงตัวกับตํารวจสอนอสํารานราชนะคะหลังจากทราบว่าถูกออกหมายจับโดยยืนยันว่าการมาที่สอนอในครั้งนี้เนี่ยไม่ได้มามอบตัวนะคะแต่เป็นการแสดงตัวตามหมายเท่านั้นทางแกนนําก็ไปเรียกร้องอีกให้ทางตํารวจเนี่ยนำหมายจับพร้อมกับรูปถ่าย ใบหน้าของแต่ละคนมาแสดงด้วยแต่ว่าตำรวจก็ไม่ได้นําออกมาแสดงเพียงแต่อ่านรายชื่อทําให้บรรดาแกนนําแล้วก็มวลชนไม่พอใจนะคะเจรจากันอยู่นานประมาณ10นาทีไม่เป็นผลจนนายอนนนนำพาค่ะนําเอามบอบเยาวชนเนี่ยพาแกนนําแล้วก็มวลชนถอยกลับมาขณะที่แกนนาบางคนก็บอกว่าวันนี้เนี่ยอุตสาห์มาถึงที่นี่แล้ว ถ้ายังไม่จับอีกนะก็อย่าไปตามจับที่มหาวิทยาลัยเพราะพวกตนเนี่ยจะเอาเวลาไปเรียนหนังสือก่อนที่แกนนําทั้งหมดก็จะเดินเท้ากลับการจับเนี่ยตำรวจต้องจับแล้วส่งสารนะครับภายใน48ชั่วโมงแต่ถ้าเรารแสดงตัวเนี่ยตำรวจมีดุพินิสนะครับในการปล่อยตัวนะครับโดยไม่ต้องประกันตัวโดยให้เรารแสดงตัวที่ศาลตำรวจก็จะเอาหมายไปฝากขังที่ศาลหรือตำรวจก็มีอํานาจในการใช้ดูพินิสในการปล่อยตัวชั่วคราวที่สอนอเลย นะครับคือเอาสอสอเอาทักชาการมาประกันกันที่สอนอไม่ต้องไปศาลเป็นดุลพินิจของตํารวจทีเนี้ยถ้าตํารวจจะใช้กฎหมายเป็นเครื่องมือเนี่ยตำรวจก็จะเลือกใช้วิธีเอาเราไปศาลพูดง่นา,นายก็คือเป็นการโยนเปลือกไปให้ศาลแต่ถ้าตํารวจมีความจริงใจว่าจะไม่จะไม่คุกคามพวกเราต่อเนี่ยก็ต้องมีการให้ประกันตัวหรือปล่อยตัวที่สอนอที่สถานีตำรวจเท่านั้นครับตำรวจบอกว่ามีแต่ยังไม่ทรารจบจำนวนก็เป็นไม่มีความชัดเจน <Gener ate. S 1> ว่ามีหรือไม่จำนวนเท่าไหร่นะครับทีนี้เราก็จะต้องออกมาจากสนอก่อนเพราะว่าเราต้องถือว่าเราเป็นผู้บริสุ์จนกว่าจะมีการ อยากให้คุณผู้ชมนะฮะดูบรรยากาศต่อที่บริเวณเสาชิงช้าที่แกนนำเนี่ยเขาขึ้นไปนั่งอยู่บนแทนนะะ่นฮะเนี่ยอยู่ตรงกลางเสาชิงช้าแล้วก็บริเวณโดยรอบเนะะีฮะก็ร้อมรอบไปด้วยการของกลุ่มผู้ชุมนุมนะฮะ,ะยืนยืนเป็นวงกลมเนี่ยกันไว้เป็นชั้นๆและทางแกนนำเนี่ยก็บอกว่าคืออย่าให้คนอื่นเนี่ยได้ยิน ในสิ่งที่แกนนากําลังพูดคุยแล้วก็ปรึกษาหารือกันขณะเดียวกันนะครับคุณผู้ชมฮะตอนกลางคืนเนี่ยตอนที่มีการชุมนุมกันมันมีเหตุการณ์หนึ่งน่าสนใจมันมีผู้ชุมนุมคนหนึ่งเนี่ยก็เรียกว่าเขาโวยวายขึ้นมานะฮะคนนี้แหะฮะเขาบอกว่าเขาเห็นมือดีเนี่ยแอบ,บซุ่มหรือี่ามุมตึก ปรากฏว่าตรวจสอบแล้วมีการตะโกนถามกันเนี่ยคนที่เขาซุ่มอยู่เขาบอกว่าเขาเป็นเจ้าหน้าที่ที่ไปซ่อมสัญญาณโทรศัพท์ที่ได้รับร้องเรียนว่าสัญญาณเน็ตมันไม่ดีจําได้ไหมฮะคือในที่ชุมนุมเนี่ยมีการโพสต์ข้อความกันแล้วก็มีการพูดถึงเหมือนกันว่าอินเทอร์เน็ตมันไม่ดีทําไมเน็ตช้ามันโดนตัด เขาก็บอกว่านี่ไงก็คือมาซ่อมให้โดยคนที่โวยวายเนี่ยนะฮะเขาเป็นอดีตการดของเสด็งที่ถูกยิงเมื่อปี2553เขาบอกว่าเขาไม่อยากจะเชื่อเขาเคยพลาดมาล้วเขาไม่อยากจะเขาไม่อยากจะพลาดอีกกันนะครับก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น สำหรับการชุมนุมเมื่อวานนี้นะครับเจ้าหน้าที่โครงการอินเทอร์เน็ตเพื่อกฎหมายประชาชนหรือว่าไอรอนะฮะก็มีการเดินเท้าชักชวนผู้ชุมนุมนะฮะที่ยังไม่ได้ร่วมลงชื่อร่วมแก้ไขรัฐธรรมนูญให้ร่วมลงชื่อนะฮะประกาศว่าในวันนี้เนี่ยมีผู้ร่วมลงชื่อถึงราว1น0 0 0หรายชื่อแล้วนะครับ โดยนายยิ่งชีพอัจฉานนน์นะครับผู้จัดการไอวอลนะฮะขึ้นเวทีปราศัยเชิญชวนให้ประชาชนร่วมลงมือแก้ไขรัฐธรรมนูญโดยประเด็นการแก้ไขนะครับก็มีหลักสําคัญได้แก่หนึ่งรัฐนายกรัฐมนตรีนะครับต้องเป็นสอสอส,อสอวอต้องมาจากการเลือกตั้งโดยประชาชนนะครับแก้กระบวนการสรรหาคนในองค์กรอิสระปลดล็อกกลไกรัฐธรรมนูญและมีสภาร่างรัฐธรรมนูญที่มาจากการเลือกตั้ง200คนโดยต้องจัดทํารัฐธรรมนูญฉบับใหม่ให้เสร็จ ใน360วันนับตั้งแต่ที่จะมีการจัดตั้งสสรครับทางด้านนายชวนหลีกภัยประธานสภาผู้แทนราษฎรก็ได้กล่าวถึงข้อเรียกร้องให้มีการนำเรื่องของการชุมนุมเนี่ยเข้ามาหารือกันในสภาว่าเป็นสิ่งที่รัฐธรรมนูญเปิดช่องเอาไว้ให้ทำได้นะคะเช่นเดียวกับการแก้ไขรัฐธรรมนูญกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากดิว18กันนะคะ